วันนี้อุปมา การนั่งกลางแดดที่ร้อนจัด ก็เหมือนกับชีวิตของคนบางคน ที่เราทั้งหลายได้เห็นว่าทำไมชีวิตเขาช่างร้อนเหลือเกิน เจอแต่เรื่องทุกข์มากมาย แต่ท่านทั้งหลายจะสังเกตเห็นไหมว่าคนบางคนแม้จะอยู่ในความร้อนจัดขนาดไหนแต่ถ้ามีลมเย็นๆพัดมาสักเล็กน้อย ก็ยังดีกว่าร้อนส่วนร้อนเย็นส่วนเย็น บุญก็คือลักษณะของความเย็น เมื่อทำบุญอย่างหนึ่งไว้ ก็เป็นลักษณะของความเย็นที่ทำให้ชีวิตมีความสบายบ้าง แต่ในบางส่วนที่ทำบาปไว้ก็เป็นลักษณะของความร้อน ที่แม้แต่จะบัง ก็ยังหลบร้อนไม่ได้เต็มที่เสียที ข้อนี้ท่านทั้งหลายก็ขอให้ได้ศึกษาธรรมของพระผู้มีพระภาคเจ้าว่าบาปส่วนบาปบุญส่วนบุญถ้าใครคิดว่าเมื่อชีวิตเกิดมาแล้วก็เมื่อทำบาปมาแล้วก็ให้มันบาปทั้งชีวิตไป ก็อุปมาเหมือนกับคนที่นั่งกลางแดดโดยที่ไม่มีสายลมเลยก็คงจะร้อนจัดเสียจนไหม้เกรียมไปทั้งตัวดังที่เราท่านทั้งหลายได้เห็นคนบางคนว่าทำไมชีวิตตั้งแต่เราเกิดมาเราก็ยังไม่เคยเห็นเขาสบายหรือแม้แต่ชีวิตของคนบางคนเองก็รู้ตัวเองว่า ยังจับหลักของความสบายไม่ได้สักอย่าง เรียกว่าล้มลุกคลุกคลานมาตลอดทั้งชีวิตผีซ้ำด้ำพลอยเจอทุกเรื่องที่มันเป็นเรื่องของความทุกข์อะไรที่ทุกข์ในโลกฉันเจอทุกอย่าง จนรู้สึกว่าเมื่อไหร่ลมของบุญจะพัดมาเสียที อย่ารอ ก็ขอให้อย่ารอให้บุญบันดาลแต่ขอให้สร้างบุญให้เป็นบันได สร้างบุญให้เป็นบันไดเริ่มต้นจากศีลห้าข้อเล็กๆนะเริ่มต้นจากการรักษาศีลไม่จำเป็นต้องมีเงินในมือสักบาทไม่จำเป็นต้องมีทรัพย์แต่ขอให้มีกำลังใจในการเริ่มต้นจากศีลแล้วก็มีข้อปฏิบัติสมาธิปัญญาไต่ระดับสูงขึ้นค่อยๆทำเป็นกิจวัตรวันละเล็กวันละน้อยนะอย่ารอให้บุญบันดาลขอให้บุญเป็นบันไดลมมันจะพัดมาทำให้เราเย็นชื่นใจบ้างแม้จะอยู่ในความร้อนบาปส่วนบาปที่ทำไว้ก็ต้องยอมรับว่า บางคนทำกินเท่าไหร่ก็ไม่รวยรักใครเท่าไหร่เขาก็ไม่รัก ก็ขอให้เกิด ปิ๊งขึ้นมาในใจว่า อะไรที่เกิดกับฉันนี่ล้วนแต่เป็นของของฉันที่เราสร้างไว้มันจะร้อนขนาดไหนทำอะไรแล้วขาดทุนลงทุนหัวใจและสุดท้ายก็ขาดทุนหัวใจรักใครเขาก็ไม่รักลงทุนด้วยเงินทองสุดท้ายก็คว้าน้ำเหลวกลับมาก็ให้นึกอยู่ในใจว่าบาปของฉันกำลังทำงานแล้ว แต่บางครั้งมันก็มีความสุขเข้ามาบ้างมีคนโน้นมีคนนี้นะมีความสุขเล็กๆน้อยๆก็นึกถึงว่านี่เป็นบุญที่ฉันทำไว้ในอดีตบ้างหรือว่าจะเป็นบุญในปัจจุบันที่ฉันกำลังตั้งใจสร้างก็ดี ก็ดีเสียกว่านั่งกลางแดดโดยที่ไม่มีลมพัดมาเลยบาปส่วนบาปบุญส่วนบุญขอให้ตั้งใจเริ่มต้นเอาบุญเป็นบันไดแต่เราจะไม่รอให้บุญบันดาล ไม่มีบุญที่ไหนของใคร จะให้เราได้นอกจากบุญที่เราสร้างเอง วันนี้จึงขอเป็นกำลังใจกลางแดดที่ร้อนกล้า ก็ยังดีเสียกว่าที่ไม่มีสายลมพัดมา ใครที่คิดว่าบาปแล้วต้องบาปทั้งชีวิต คิดเสียใหม่ บุญเป็นของเย็น บาปเป็นของร้อน ขอให้เราทุกท่านมีกำลังใจสร้างบุญเจริญพร